สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องการพยากรณ์ กิ่งไผ่พยากรณ์หรือ gingpaihoro นะคะ วันนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ดวงชาวปีระกา เป็นดวงรายปีประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นดวงภาพรวมดวงทั่วๆไปนะคะ ทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภก็ว่ากันไปนะคะ จากพลังงานไพ่ที่ขึ้นมาจะบอกอะไรกับชาวปีระกาบ้างนะคะ ดูไพ่นำดวงของท่านก่อนถือว่าดีเลยนะคะ เพราะว่าไพ่สองใบนี้อาจารย์มองดูไพ่ใบนี้เป็นลักษณะของยามรุ่งอรุณค่ะที่เขาเรียกว่าพระอาทิตย์กำลังโผล่ โผล่พ้นขอบฟ้าขึ้นมาเห็นพลังงานแสงสาดแสง มากระทบต้นไม้ต้นนี้เหมือนกับการให้พลังงานที่จะทำให้ต้นไม้เติบโต ต้นไม้ก็ต้องการแสงแดดนะคะในการ ใช้เขาเรียกว่าทำให้ตัวเองมีการสังเคราะห์แสงอะไรชีวิตคนเราก็เหมือนกัน คนเราก็ต้องต้องการพลังงานแสงพลังงานที่จะทำให้ตัวเอง มีความกระปี้กระเป๋าในการที่จะ พัฒนาชีวิตของตัวเอง ให้ก้าวไปข้างหน้านะคะแล้วยิ่งเห็นพลังงานไพ่วันนี้คล้ายๆไพ่ชาริออตนั่นแหละค่ะก็คือการทะยานไปข้างหน้าความเด็ดเดี่ยวความมุ่งมั่นการทุ่มเทการไม่ยอมแพ้กับโชคชะตาอะไรก็ตามที่มีเป้าหมายมันก็แปลว่าต้องทำต้องไปให้ถึงในจุดที่ท่านวางเป้าไว้ท่านก็ประสบความสำเร็จได้เหมือนไพ่ใบนี้เพราะมันเหมือนกับมีพลังงานจักรวาลหรือพลังงานอะไรที่รอบๆตัวตัวท่านดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาท่านอยู่แล้วนะคะยิ่งมีไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการแบบ เขาเรียกว่าความร่วมมือก็ได้มีใครบางคนที่คอย โอบอ้อมโอบอุ้มไม่ใช่โอบอ้อม <laughs> โทษทีโอบอุ้มช่วยเหลือท่านอยู่ก็ได้ไม่ว่าจะเป็นคนรักท่านญาติพี่น้องท่านก็ได้ไพ่ใบนี้ความจริงใจนะไม่ว่าที่เรามีต่อเขาหรือเขามีต่อเรามันก็เป็นสัญญาณที่ดีนะคะในการใช้ชีวิตในสังคมเราจะไม่ต้องอยู่แบบเดียวดายนั่นเองนะคะโอเคค่ะเรามาดูพลังงานภาพรวมของไพ่ทาโร่ที่ขึ้นมาบอกอะไรท่านบ้างอ่านะคะชาวปีระกาท่านดูเลยว่าท่านอย่าเพิ่งหนักใจกับไพ่ The Hanged Man ไพ่สี่ดาบหรือสี่เหรียญนะคะไพ่ใบนี้ใช่ช่วงปีที่ผ่านมาชีวิตท่านอาจจะดูนิ่งๆดูคิดเครียดดูอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันยังเหมือนกับย้ำคิดย้ำทำอะไรก็ตามที่มันยังอยู่ตรงจุดเดิมมันยังไปต่อไม่ได้แต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดวงท่านเห็นพลังงานการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆหนึ่งถ้วยหนึ่งดาบนะคะไพ่หนึ่งถ้วยเป็นพลังงานธาตุน้ำที่มีความละมุนละม่อม ความ เขาเรียกอ่อนโยนแต่ไพ่หนึ่งดาบมันจะมีความพลังงานของความเข้มแข็งแข็งแกร่งเพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตการทำอะไรก็ตามนะคะมันจะต้องเหมือนกับรู้จักปรับอืมมีทั้งเขาเรียกว่ารุกและก็รับเนี่ยอ่านะคะการดำเนินชีวิตปีนี้ของท่านจะเป็นอย่างนั้นท่านจะต้องแสวงหานะคะไพ่แปดไม้เท้าเนี่ยอ่าการที่จะต้องหาโอกาส ดีๆให้กับตัวเองได้เสมอแหละค่ะไพ่หนึ่งถ้วยขึ้นมาในเรื่องของงานด้วยนะคะเพราะฉะนั้นไพ่นี้อยู่ภพสุภะอาจารย์ก็เลยมองว่าถ้าท่านเข้าถึงผู้ใหญ่ผู้ใหญ่จะให้โอกาสท่านท่านจะได้โชว์ความสามารถได้แสดงความสามารถเจ็ดไม้เห็นไหมฮะการที่เราเข้าไปไม่เชิงประจบประแจงนะแต่การเข้าหา คนอื่นก่อนเข้าหาผู้ใหญ่ก่อนเข้าหาเพื่อนหาโอกาสนะคะอย่าคิดว่าคนเราอยู่คนเดียวบนโลกใบนี้ได้เราต้องมีเพื่อนต้องมีสังคมนั่นแหละค่ะท่านปรับอย่างนี้แน่นอนปีนี้ชาวปีระกาแล้ว ท่านจะมีโอกาสดีๆท่านจะไม่ต้องชีวิตแบบเดียวดายหรือนิ่งอีกต่อไปสามเหรียญเห็นไหมคะพลังเรื่องของงานเนี่ยใครว่างงานก็อยู่ๆปีนี้ได้งานทำอย่างแน่นอน งานทำปุ๊บตอบโจทย์ในเรื่องของเงินตำแหน่งการเงินเป็นราชินีเหรียญเกิดความมั่นคงถึงขั้นคิดเอออะไรอะใครที่ยังไม่ได้มีทรัพย์สินของตัวเอง ก็ต้องมีแผนที่ที่จะมีทรัพย์สินนะสิบเหรียญไม่แปลบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะคะก็แปลประมาณนั้นได้ด้วยนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะต้องวางแผนให้ตัวเองเกิดความมั่นคงนะซึ่งเป็นสิ่งที่ดีแต่ความมั่นคงเหล่านี้มันได้จากความทะเยอทะยานความมุ่งมั่นความแอคทีฟการกระทำของท่านก็คือแปดไม้เท้านะมันก็จะตอบโจทย์เรื่องนี้แน่นอนนะถ้าเป็นธุรกิจส่วนตัวมันก็แปลว่าจะไม่นิ่งอีกแล้วปีนี้จะมีลูกค้าเข้ามาเยอะขึ้นมีโอกาสดีๆเข้ามาเยอะขึ้นนะคะการหมุนเวียนความเขาเรียกว่าการเงินของท่านจะไม่ได้ว่านิ่งแล้วมันจะมีการสะพัดการหมุนเวียนที่มากขึ้นแล้วมีเกณฑ์เก็บออมเงินได้ด้วยอ่านะคะเรื่องนี้ก็จะเกิดขึ้นได้ด้วยนะในเรื่องของ ความรักนะคะใครก็ตามที่อกหักรักคุดเป็นปัญหากับสิ่งเดิมเอ้ยมันก็ยังอยู่ในใจอ่ะมันตัดออกไม่ได้อ่ะมันถอดคนนี้ออกหัวหัวเราเนี่ยมันมีแต่เขาอ่ะมันมันปลดออกไปไม่ได้นี่เห็นไหมคะเชือกมันมัดอยู่เงี้ย ก็ไม่ต้องปลดก็ได้เพราะเดี๋ยวเขาก็กลับมาเองนะคะอาจารย์มองเดี๋ยวเขากลับมาเองเพราะไพ่ดีวิลมันเหมือนคู่ คู่กรรมคู่บุญต่อกันน่ะนะทั้งกรรมและบุญและไพ่แบบนี้เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับเขาก็ลืมเราไม่ได้ขาดหรอก เราก็ลืมเขาไม่ได้สักทีถึงวันหนึ่งเมื่อพลังงานที่แบบ มาเสริมกันเข้านะอาจารย์มอง โลกก็ต้องยังต้องหมุนไปทุกวันชีวิตคนก็เหมือนกันค่ะสักวันก็ต้องโคจรกลับมาเจอกันอีกถ้ายังไม่หมดบุญวาสนาต่อกัน ซึ่งอาจารย์มองว่ายังไม่หมดใครมีปัญหาอยู่นะ ส่วนใครที่มีความรักมั่นคงกันอยู่แล้วก็น่าจะมีความสุขมากขึ้นเพราะสิบเหรียญอาจจะวางแผนทำธุรกิจร่วมกันก็ได้ในปีนี้หรือวางแผนการตั้งครรภ์การมีบุตรสืบสกุลอ่าเป็นอย่างนั้นก็ได้เพราะไพ่หนึ่งถ้วยหมายถึงการตั้งครรภ์ภาวะการเตรียมพร้อมสตาร์เห็นไหมฮะไพ่ก็สื่ออย่างนั้นอยู่แล้วนะคะในเรื่องของความรักส่วนคนโสดสิ่ง โสดจริงๆอ่ะโสดซิงๆก็ได้ท่านก็จะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามามีความรักใหม่ๆคนนี้จะเป็นคนที่ค่อนข้างเอาอกเอาใจไพ่สิบเหรียญเห็นไหมอ่านะคะกำลังแบบ ดูแล take care อยู่เนี่ยนะท่านก็จะเจอคนดีๆเข้ามาได้ด้วยเหมือนกันในปีนี้นะความรักก็จะทำให้ท่านแบบ อ่าเขาเรียกว่ามีชีวิตชีวาไพ่ Devil มันกระตุ้น เลือดกายสูบฉีดได้อย่างแน่นอนอ่าดูดิเออสักเขาต้องแปลตามหน้าไพ่แบบนั้นจริงๆมันหวือหวาพอสมควรล่ะนะใครที่แบบชีวิตมันเดียวดายมันนิ่งมันเฉื่อยปีนี้ไม่น่าจะนิ่งแล้วน่าจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเหมือนที่ไพ่ขึ้นได้อย่างแน่นอนอาจารย์ก็ขอให้ทุกท่านนะชาวระกาและท่านผู้ชมที่ท่านที่เข้าทุกท่านเลยที่เข้ามาฟังคลิปขอให้ได้รับพลังงานพลังงานดีๆจากไพ่ที่ที่เปิดขึ้นมาเพราะไพ่มีพลังงานพิเศษที่จะเปิดดวงทำให้สิ่งดีเข้าสู่ตัวท่านได้ง่ายขึ้นได้ด้วยเหมือนกันนะคะถ้าใครฟังบ่อยๆก็ยิ่งจะเกิดพลังดีๆอาจารย์เชื่อพลังแฝงของไพ่มีค่ะขอให้โชคดีนะคะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ